นี่ภาคสดค่ะ ไม่ตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะคะ สำหรับแฟนพันธุ์แท้บ้านหลังนี้ค่ะ ที่หมู่บ้านแม่กานวโชตินะคะ บ้านเลขที่ ห้าสิบเอ็ด หมู่ หก ค่ะ บ้านขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำบนเนื้อที่ หนึ่งร้อยสิบหก ตารางวา มาพร้อมกับโรงจอดรถกว้างๆค่ะ สามารถจอดได้ สองถึงสาม คันเลยทีเดียวค่ะ กับสนามหญ้าหน้าบ้านนะคะ ใครชอบแต่งสวนปลูกผักปลูกผลไม้นะคะ โซนนี้ค่ะ ใช้ได้เลยนะคะ โซนนี้ว่างค่ะ นี่นะคะสำหรับตัวบ้านค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูกัน นี่เลยนะคะ บ้านหลังนี้ต้องบอกเลยค่ะ พื้นที่ใช้สอยของเขากว้างมากๆนะคะ มีกล้องวงจรปิดให้ด้วยนะคะ รอบๆตัวบ้านค่ะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดนะคะ สามจุดด้วยกันค่ะ ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังนะคะสำหรับความปลอด